ลิโอเนล เมสซี กัปตันทีมอาร์เจนตินา ยังไม่เลิกเล่นจนกว่าจะถึงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ยังไม่ได้ประกาศเลิกเล่น ตามที่เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ แล้วก็อาจจะอยู่ช่วยทีมฟ้าขาวไปถึงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ด้วยเมสซี่ ยิงคนเดียว สอง ประตู ในเกมรอบชิงที่อาร์เจนตินาเชือดฝรั่งเศส ในการดวลจุดโทษแบบสุดระทึกดาวยิง จากเปแอชเชซันโวทั้งหมด เจ็ด ประตูในฟุตบอลโลก แล้วก็ยิงประตูได้ถึง หก จาก เจ็ด เกมหลังจบการแข่งขันเมสซี่ บอกว่ายังไม่คิดจะประกาศเลิกเล่นทีมชาติ เดิมทีเมสซี่ เคยบอกไว้ว่าฟุตบอลโลกครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของเขา แต่ดูเหมือนเมสซี่เปลี่ยนใจลิโกเนน สกาโลนี่กุนซือฟ้าขาวเองก็ยืนยันว่าทีมยินดีให้เมสซี่ เล่นต่อไปจนถึงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก สำหรับข่าวกีฬาวันนี้มีเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อติดตามข่าวกีฬาต่อไปด้วยนะคะ